เขาได้แล้วเขาก็จะเกรงกลัวต่อสิ่งที่เหล่านี้ได้เขามองถือว่าเป็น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 รูปของความน่ากลัวอันหนึ่งที่เขาจะต้องให้ความเคารพซึ่งมัน definition เขาไม่ได้เรียกว่า God แต่ในมุมของเธอเธอเรียกว่าเทพเจ้าไม่ถือเขานับถือแต่ในมุมของคนพวกเราเนี่ยมันคือ perceive การรับรู้คือผีคือวิญญาณที่มันให้คุณให้โทษแล้วน่ากลัว เออพร้อมที่จะทำอะไรเราก็ได้ ดังนั้น ตรงนี้คือความน่ากลัวตรงนี้ที่เรามองว่ามองไม่เห็นมันคือผีไงแต่ไม่ใช่ผีหลอกแบบที่หลอกนะตามหนังมันไม่ใช่นั่นฉันถึงบอกว่าเธอจะต้องไป ไป capture ไอ้รูปรูปไอ้ความเชื่อปรัชญาตรงนั้นของเขาก่อนว่ามันมาจากไหน คำว่าผีหรือวิญญาณนิยมของเขาอะมันอาจจะมาจากรูปแบบอื่นก็ได้ที่เขาในความเชื่อท้องถิ่นแบบที่ขออนุญาตยกตัวอย่างตาพนม ตาพนมมือคือสัญลักษณ์หนึ่งที่เขาให้ความเคารพนับถือและเขาเชื่อว่าตาคนนี้มีความสัมพันธ์และเป็นเป็นบุคคลอ่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันหนึ่ง ในลักษณะแบบว่ามีความแบบเป็นเป็น มีความเป็นแบบเขาเรียกนะ supernatural นะคือมีพลังเหนือธรรมชาติดูแลลูกลงลูกหลาน
ให้คุณให้โทษ
เออให้คุณให้โทษได้แล้วก็ลูกหลานขอความคุ้มครองจากเขาในลักษณะที่เขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันหนึ่งซึ่งแต่ก่อนมันก็คือผีเพราะมันมันไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็มองว่าเป็นวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ไปดังนั้นเขาก็จะเชื่อว่าอู้ ดลบันดาลฟ้าฝนได้ให้คุณให้โทษนะไปทำผิดแล้วจะต้องเจอหักแข้งหักขานี่คือนี่คือลักษณะความเป็นวิญญาณนิยมแบบแบบแบบผีเขมรเราต้องฉะนั้นตาพนมมันจึงเป็นสัญลักษณ์คนที่ผูกโยงกับเรื่องเหล่านี้แล้วคนก็เชื่อแบบนี้มาก่อนอันนี้แบบแบบวิญญาณนิยมแบบแบบตาพนมนี่ทีนี้เราไปดูว่าไออินเดียน่ะมันมาแบบไหนของเขาก่อนถ้าเขาเป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะแค่นั้นแหละเราต้องดูมองเบ้าให้มันออกปรัชญาให้มันออกประมาณนั้นใช่
นั่นแหละฉันก็เลย เอามาเทียบว่า เอ๊ะตาพนมเนี่ย แต่ก่อนมันไม่ได้มีศาลที่เราคุยกันกับตาลมตาอะไรของเขานะที่ตายตายไปหลายคนนะนะ
อืม
เขาก็บอกว่าแต่ก่อนเขาไปบูชาต้นสายน้ำเอง เขาว่าดวงวิญญาณมันไปจำอยู่ที่สายน้ำตรงนั้นอยู่ตรงจุดตาพนม จุดตาน่ะตาน้ำน่ะตาพนมน่ะตาน้ำ
อืม
เขาว่าเอ่อคนเขาไปบูชาตรงนั้นเขาไปไหว้เราไปขอตรงนั้นเราไปวางกันท่าตรงนั้นมันสำริดเขาก็เลยเชื่อว่าวิญญาณน่ะสถิตอยู่ตรงตาน้ำอย่างนี้เออเราก็เลยบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม่ไปตามต้นไม้ใหญ่เนาะหรือจอมปลวกหรือ
อืม
หรือตรงปราสาทก็มีซึ่งเราก็งงไงว่าอ่ะท่านต้นทำไมมันมันจะต้องไปไหว้ตรงตาน้ำด้วยแล้วก็ไปไหว้กลางน้ำคือตอนนั้นที่เราไปคือน้ำมันไหลเลยนะเราต้องไปไหว้อยู่ตรงกลางน้ำนั่นแหละ
ทำไม ทำอืม ถูกถูก ทำไมทำไมมันตรงไปทำไมมันต้อง
เออทำไมต้องไปไหว้วิญญาณตรงนั้นทำไมต้องไปจุดกำเนิดตรงนั้นอย่างนี้ไง
ทำไมต้องเขาให้ ทำไมเขาจะต้องคือมองว่าเอาพูดตรงๆ
อืม
ในความเชื่อในรูปหนึ่งของความศักดิ์สิทธิ์แบบเขมรเนี่ย หรือแม้แต่กุยเองก็ตามนะที่เชื่อเรื่องของอายะจัวหรือเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย เชื่อดินฟ้าอากาศหมดทุกอย่างแหละว่ามันมีความศักดิ์สิทธิ์ในนั้น แต่ทีนี้มันมีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งว่า
มันมีอะไรแอบแฝงอยู่ซ่อนเร้นอยู่เงี้ย
ใช่ ทีนี้มันมีนัยยะที่มันถูกประกอบสร้างจนหลังๆมันจะกลายเป็นสัญลักษณ์ตาพนมเนาะว่ามีตาพร้อมกับความเชื่อชาวบ้านพร้อมกับมิตรภาพไปอยู่ตรงนั้นเออแต่ทีนี้มันความแปลกคือว่าเข้าใจว่าความศักดิ์สิทธิ์น่ะมันอยู่บนปลวกมันอยู่บนต้นไม้มันอยู่ได้หมดผี
ทับซ้อนกัน ที่มันเป็นรูปลักษณ์อ่ะ
ใช่คือสัญลักษณ์มันมันไปอยู่บนธาตุเหล่านี้ได้หมดเลยแต่มีความแปลกว่าทำไมตาพนมนั้นจึงถูกกำหนดประกอบสร้างสัญลักษณ์ไว้ที่
มันเป็นรูปลักษณ์อะไรบางอย่างอ่ะ ให้ไปเอาตรงนี้อ่ะเออ
ไว้ที่ป่าไว้ที่ภูเขาไว้ที่แหล่งแล้วก็สุดท้ายไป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 ชี้จุดว่าตรงแหล่งน้ำก็เลยมองว่าเอ๊ะดังนั้นเราก็ไม่รู้ว่าการเชื่อผีป่าผีเขามันมีอยู่แล้วแหละอาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้ที่มันถูกประกอบสร้างแต่ทำไมสุดท้ายแล้วเนี่ยจึงต้องการปรัชญาการขอฟ้าขอฝนมันจึงไปยังต้นของแหล่งน้ำซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันอัศจรรย์
มันต้องไปหาคำตอบไง
เออมันต้องหาคำตอบว่ามันมาจากปรัชญาอะไรแต่ว่ารู้อยู่แล้วว่าความเชื่อศักดิ์สิทธิ์นิยมหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะมันอยู่บนภูเขาป่าหรือ
นั่นน่ะ ตรงนั้น อ่า
ของเขมรตรงไหนเขาก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่อยู่แล้วอ่า
ตรงนั้น ตรงนั้นเราเข้าใจตามแกนตรงนั้นน่ะทุกพื้นที่เราเข้าใจตามแกน
ใช่
แต่เพียงว่า เออ ทำไมมันต้องไปจุดกำเนิดตรงนี้เนาะมันแต่ละพื้นที่มันก็จะต้องเป็นต่างละบริบทต่างละฐานคติทีู่มาเนาะ
ใช่มัน ถ ก ถูก
นั่นล่ะ
นั่นแหละคือนี่แหละที่เขาจะตามหาสัญลักษณ์และการตีความ
อืม
ต่อไปว่ามัน
แต่ถ้ามันมีกลุ่มไมเต กลุ่มทาซาน กลุ่มอะไรนะ และไอ้กลุ่มอื่นเนี่ยมันต้องไปที่เทวรูปอย่างเดียวนะ เออ ไอ้ไมเตเนี่ยไปที่น้ำ เพราะว่าเขาจะไปเชิญผีบรรพบุรุษหรือจะไปเชิญอะไรมาเนี่ย
ถูก
ต้องไปเอามาจากน้ำแล้วทุกชุมชนอ่ะเขาจะต้องไปทำพิธีที่น้ำแบบยิ่งใหญ่มากเลย
ถูก
ซึ่งเอาภาพมาให้เราดูแล้ว โห มัน มันไม่ใช่คนสองคนอ่ะ มันเป็นแบบพันพันคน เป็น เป็นร้อยร้อยคน เป็นพันพันคนเลยน่ะ
ถูก
ไปทำพิธีในนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้นวิธีการง่ายๆถ้า
เราก็เลยเออ
วิธีการง่ายๆถ้าคุณจะหาคำตอบนะคะถ้าคนจะหาคำตอบหรือทำ research ดังนั้นคนที่เขาจะทำ research มันจะต้อง strong มากหนึ่งคุณ strong ในเรื่องของหลักคิดกับทฤษฎีคุณต้องเข้าใจว่าวิญญาณนิยมมันคืออะไรรูปแบบของวิญญาณนิยมคืออะไรอะไรคือพราหมณ์ฮินดูระบบมันเป็นแบบไหนและพุทธศาสตร์มันเป็นยังไงเราต้องเข้าใจทฤษฎีหรือหลักคิดปรัชญาสามอย่างนี้ก่อน เสร็จแล้วเราจึงไปมองเรื่องของผีตาพนมหรือวิญญาณนิยมแบบตาพนมสัญลักษณ์ของการเกิดเสร็จแล้วเราถึงจะไปสัมภาษณ์ผู้คนเฒ่าคนแก่ตรงนั้นถึงในเรื่องของ
ผู้คนอยู่ในพื้นที่
คนที่เขาพาทำมันเป็นเจ้าของวัฒนธรรมมันไม่ใช่เรานะเราเป็นคนไปตีความเฉยๆแต่เราต้องถามคนที่เขาพาทำ
ที่เขาได้รับวัฒนธรรม อืม น่าจะไปกลางตรงนู้นนะ
ใช่ไหมคะ
มีรถไหม
คนที่เขาพาทำไม่จำเป็นมันจุดจอดเหมือนกันหมดนั่นแหละแต่ทีนี้มันคนที่เขาพาทำว่า เขาน่ะ มองความเชื่อแบบไหน และทำไมจะต้องไปตรงป่าตรงเขาวัตถุประสงค์และคุณค่าให้กับเรื่องอะไร เนี่ยถ้าคุณตั้งกรอบคำถามเพื่อวิจัยปั๊บคุณจะเข้าใจปรัชญาหรือการผูกโยงของเขาเออและการตีความการให้คุณค่าให้ความหมาย เออแล้วคุณจะเห็นต้นน้ำป่าไม้กับวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณจะเห็นเป้าประสงค์ในการขออาจจะเป็นฟ้าฝนหรือน้ำมันก็เลยเกิดการประกอบสร้างบนมิติเหล่านี้นี่แหละ ดังนั้นคนตีความต้องเก่งมากและต้องเข้าใจปรัชญาของวิญญาณนิยมนะ
ลึกซึ้งมันต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้ง
ไม่มัน มันมันเป็นนามธรรมทุกอย่างมันเป็นนามธรรมหมดเลย
มันเป็นมันเป็นความลึกซึ้งที่มันจะมา
ใช่ ถูกต้อง
มาว่ากะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ไงมันต้องมันต้องเอามาจากตัว
ไม่ได้ มันต้องผ่านเจ้าตัวเขาเออมันเป็น
ตัวจิตวิญญาณของเขาจริงๆว่าจริงๆเขาไปไหว้อะไรจริงๆอืม
ถูกเพราะคนท้องถิ่นหรือเจ้าของวัฒนธรรมนั้นน่ะ เขาจะต้องไหว้อะไรให้ความหมายอะไรเพื่ออะไรประโยชน์อะไรดังนั้นทุกอย่างสะท้อนจากระบบคิดของคนเหล่านั้น
อืม
ไม่ใช่พวกเราเราไปตีความไปศึกษา เขาจะเป็นคนให้ความหมายในเรื่องการนับถือของเขาใช่ไหมฮะถ้าคุณเป็นชาวพุทธเนี่ยคุณปฏิบัติตามพุทธศาสนาหลักคิดคุณจะมีเป้าประสงค์ให้คุณค่าว่าเพื่อความพ้นทุกข์เพื่อนิพพานดังนั้นทุกอย่างมันจะมีเป้าประสงค์และตรรกะของมันในแต่ละระบบความเชื่อดังนั้นคุณต้องเข้าให้ถึงระบบตัวนั้นของเขาแล้วคุณก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อสัญลักษณ์นี้มันเกิดจากระบบเหล่านี้มันจะกลายเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่ทำให้คุณเข้าใจว่าโอ้ อันนี้ป่าอันนี้ภูเขานะอันนี้ลำธารนะอันนี้คนอันนี้สัญลักษณ์อะไรในการประกอบสร้างเรื่องเรื่องหนึ่งผ่านเขาเรียกว่าการให้ความหมายสัญลักษณ์เหล่านี้คุณจะได้องค์ความรู้ที่มันแปลกใหม่และจะได้เข้าใจว่าทำไมชนเผ่ามายาจึงไปนับถือสามเหลี่ยมชนเผ่านี้จึงเป็นอุยเต็มไปหมดเลยสัญลักษณ์บนโลกใบนี้แต่มาดูว่าเขาให้ความหมายอะไรในสัญลักษณ์ของเขาเหล่านั้นมันคือปรัชญาโลกและจักรวาลทัศน์ของเขาแบบไหน อ่า นี่คือมันเป็นการมองโลกการตีความโลกและตีความชีวิตของพวกเขา การมองผ่านเลนพวกเขาโอ้เขาเชื่ออย่างนี้นะอันนี้มีคุณมีโทษส่งผลต่อเนี่ยทำอย่างเงี้ยได้อย่างนี้นะเขาจึงเป็นการให้ประกอบการให้คุณค่ากับเรื่องเหล่านี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าจักรวาลทัศน์ของคนชาติพันธุ์เหล่านั้นที่เขาให้ ค่ะมันจึงกลายมาเป็นระบบธรรมเนียมสัญลักษณ์ประเพณีต่างๆค่ะมันเป็นเบ้าหลอมเหล่านั้น
ในปัจจุบัน ดังนั้นเมื่อเราต้องการอะไรเราก็ต้องไปสืบสาวราวเรื่องเอา
มันเป็น
เดินตาม
ลักษณะศาสตร์อย่างเงี้ยมันจึงเป็นศาสตร์ที่เรียกว่ามนุษยวิทยา มันคือการศึกษาระบบความคิดมนุษย์ที่เขาให้ความหมาย แล้วงานที่เขาเขียนมันจะเป็นเรื่องที่ลุ่มลึกแล้วแล้วคนจะแต่ว่าเราจะมองฟอร์มหรือรูปแบบที่มันเกิดปัจจุบันที่เขา เอาโทนเอากลองเอาอาหารขึ้นไปไหว้ใช่มันคือฟอร์มที่มันเกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันไงคะแต่ว่าเราไม่สามารถหาปรัชญา
เครื่องประกอบ
มันคิดเขาคิดยังไงเขาเชื่ออะไรเขาต้องการอะไรอันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์ฉันพูดประจำเลยว่าเขาคิดยังไงเขาเชื่ออะไรเขาต้องการอะไรหรอเนี่ยค่ะมันจะเป็นตัวตอบแล้วเราก็เลยตามหาคำตอบโดยการไปถามเจ้าของวัฒนธรรมหรือผู้ที่พาทำ <laughs> ว่าเพื่ออะไรหมายถึงอะไรหรอทำไมต้องไปตรงนั้นแล้วเราก็อิงทฤษฎีเป็นเกณฑ์เป็นเป็นเป็นแก่นในการมองเพราะเราจะมองแบบ กลับไปกลับมาเหมือนที่อาจารย์ yasothara พูดเดี๋ยวก็พูด พราหมณ์ที่เดี๋ยวก็พูดไม่ดีไม่มันคนละตรรกะนะมันคนละระบบมันคนละจักรวาลทัศน์นะฉะนั้นเราต้องมองเรื่องพวกนี้ออกแล้วเราจะเข้าใจแต่นี่พออาจารย์เขาเข้าใจเขาก็จะมองว่าอ๋อความเชื่อหรือวิญญาณมันก็เหมือนเทพเจ้ามันก็คือสิ่งที่เขานับถือเหมือนกันแต่ว่ามันคนละรูปแบบคนละชนชั้นคนละผีกับเทพนะคนละเรื่องเลยนะคะแต่ว่า ใน perception ของเราเนาะคนปัจจุบันผีก็คือผีที่มันตายเทพก็คือสูงส่งไปเกิดบนอีกภพภูมิหนึ่งสวรรค์ชั้นฟ้าเนาะต่างๆซึ่งพวกนั้นทำความดีแล้วไปเกิดไปจุติใช่ไหมคะฉะนั้นคนก็เลยจะมองแบบเลนที่มันต่างกันมากแต่ในสมัยก่อนเนี่ยคำว่าผีของเขามันคืออู้สิ่งสูงสุดเลยนะอะไรแบบไปเล่นไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือเทพเจ้าของเขา
อืม
<laughs> กอดของเขาแหละแต่ว่าพยายามที่จะให้เหมือนกับว่าคนที่อยู่นู่นหลังเนี่ยพยายาม
สื่อความหมายอะ
แยกแยะให้มันออกว่าเออ
สื่อความหมายกำลังสื่อความหมายว่านั่นคืออะไร
ใช่
แต่ก็ถูกใช้ถูกใช้เรียก
คุณ มันถูกใช้ในบริบทไหน
ถูกใช้เรียกเฉยๆพลังอำนาจนั้น่น่ะนะ
ใช
ถูกใช้เรียกพลังอำนาจนั้นที่มัน มันไม่ใช่มนุษย์น่ะแต่มันแต่มันมีพลังที่ให้คุณให้โทษหรือ
ถูก ถูก ใช่
หรือมี มีความวิเศษอะไรบางอย่างนั่นน่ะ
ใช่ดิฉันก็เลยเรียกว่าสิ่งที่เขานับถือ
อืม
เออแค่นั้นเองค่ะมันก็อย่างนั้นแหละเขาถึงได้บอกว่าเราต้องเข้าใจระบบนี้ก่อนไม่ใช่ว่าเราไปเห็นกลุ่มชาติพันธุ์แล้วติ๊ต่างว่าอู้อันนั้นใส่น้ำคงคานาทีเธออันนั้นมันฮินดูนะ
ก็นั่นนั่นแหละทีนี้เราก็เลยต้องมาตีความอยู่ตรงนีู้ว่า
อืมถูกไหม ถ ก
เอ๊ะ เมไต ไมเตเนาะ
คือมันเป็นชนเผ่า
กลุ่มชนเผ่า
มาแบบไหนระบบฐานความเชื่อเขาแต่ก่อนมันคืออะไร
ชนใช่ ชนเผ่าไมเต
เออแต่ถ้าอาจารย์หาคำตอบได้ว่าเหล่านี้มาจากแอนิมิซึมโอ้
มันก็ต้องไปถามกลุ่มชนเขาที่นั่นว่า
ใช่ ใช่
เพราะว่าเราไม่ได้ถามผ่านศาสนา ถ้าถามผ่านศาสนาเปิดเดี๋ยวนี้ก็เจอเดี๋ยวนี้
ถูก
แต่ถ้ามันเมื่อไหร่ก็ตามที่มันผ่าน
ทฤษฎีมันมีอยู่แล้วมันมีหลักคิดอยู่แล้ว
เอ่อแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันนอกเหนือจากทฤษฎีตรงนั้นน่ะ
ใช่ ใช่
เออ
ดังนั้นนั่นแหละค่ะมันเลยทำให้คนที่เป็นนักวิจัยเขาจึงต้องสืบสาวราวเรื่องแล้วก็ไปถามไปยังนักปรัชญาหรือนักวิชาการท้องถิ่นของเขาว่าเอ๊ะกลุ่มเหล่านี้เขามีฐานคิดมาจากชนเผ่าเหล่านี้
อืม
เป็นกลุ่มสายตระกูลอะไร พูดภาษาอะไร แล้วปรัชญาเดิมมาจาก animism ไหมถ้าเป็น animism โอ้เหมือนกันกับพวกเราเลยทางนั้นวิญญาณในดินฟ้าอากาศก็ว่ากันไปตามนั้น
อืม
ลองดูว่าเขาจะให้ความหมายอะไร แล้วเราก็ต้องไปดูของเขาอีกนิดหนึ่ง ฉะนั้นเรื่องนี้มันต้องใช้การ research ถ้าเป็นองค์ความรู้ใหม่ ถ้าไม่มีใครเขียนไว้เลยอาจารย์ แต่ถ้ามีคนเขียนไว้แล้ว
อืม
ดีเราจะได้เอาเรื่องเขามาอ่านแล้วก็มา
ทำความเข้าใจ
มา ทำความเข้าใจแล้วก็มาอ้างอิงว่านี่คือรูปแบบเดิมของเขาในระบบ animism หรือวิญญาณหรือแบบผีของเขาเป็นแบบนี้นะประมาณนั้น
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยก็จะบอกเหมือนกันว่าที่โสรยาไปดูที่กลุ่มออสโตรนีเชียนมันคือกลุ่มชนพื้นเมืองของของไต้หวันนะคะ ประมาณนั้น
อืม
เป็นเป็นระบบ animism เหมือนเขมรเราเลย แล้วก็เออ
อ๋อ
เออนั่นแหละมันก็
ครับ